ธรรมดา
ใช่พี่กับฝ่าบาท
ถ้าหากว่าต่อสู้กับมันไป กูก็คงจะแพ้แน่นอน เพราะฉะนั้น
เอายังไงดีพี่กับฝ่าบาท
เราจะไปเขามันก่อน
เฮ้ยท่านจะคุยอะไรก็คุยก่อนเถอะ เจ้าไม่ไหวแล้ว
ทำไมพระองค์หิ้วของมาเยอะ
หิ้วที่ไหนแล้วนี่หอบแล้ว
เอาอย่างนี้
ไง
เราต้องหาวิธีตัดกำลังมันก่อน
ผมจะตัดกำลัง
ทำยังไงก็ได้ ให้พวกมันนั้นอ่อนแรงหมดกำลัง
พี่ค่ะ
แล้วค่อยต่อสู้ตลบหลังตอนนี้สู้กันกูแพ้แน่นอนเพราะอายุมัน
ไอ้หนู
มันน้อยกว่า
คึกคักไม่เลิกเลย
ไม่โอ้โห ม้าของเจ้ามันเปรียวเหลือเกิน
ไอ้หนูเอาม้าไปเก็บคนลูก เฮ้ยไฟมึงอยู่ทำไมวะ
มันไม่ธรรมดาพระองค์ท่านยอมรับว่าไอ้เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา
แน่นอน
ลูกนี้มันต้องเชิดต่อตัวกันไปเลย
มันจะดีเหรอ
ที่รู้แพ้รู้ชนะ
เด็กของท่านมันจะฟอนะ
ฮะ พระองค์ท่านเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาพัก การ เพลงดาบเพลงทวน
แล้วยังไง
เราจะมาต่อสู้แบบแม่ไม้มวยไทย
เฮ้ย
มีมวยดีหรือเปล่า
มึงพูดอย่างนี้มาดูถูกแผ่นดินของกู
อ้าว
กูได้มีสุดยอดมวยของเมืองกูว่าแต่มึงมาท้ากูส่งเดชมึงมีดีอะไร
เพลงทวน พระองค์ท่านมีครบแต่ว่าการต่อสู้แบบแม่ไม้มวยไทย ท่านมีใช่ไหม
กูก็เป็นอันดับหนึ่งไม่เป็นสองรองใครเว้ยถ้ามึงมีมึงเปิดตัวของมึงมาเลย
ได้เลยถ้าท่านมีมวยของเราเราก็มีมวยของเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้ว ขอเชิญนักมวย
นี่นักมวยเหรอเนี่ย
จัดใคร
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงนักมวย
และพี่เลี้ยงเธอชื่อว่าลิซ่า
ขอเชิญนักมวย แห่งศึกวันทรงชัย โอ้โหมันมารับรางวัล
ยังอยู่อีกเนี่ย
มันมารับรางวัลต่อหน้าเราเลย
ขอบคุณแม่ด้วยนะแม่
ยามกันนะชัด
ขอบคุณวันยังมีนะแม่
ขอบคุณคุณแม่จ๋ามากนะครับ
แม่
แม่จ๋า
ปากดีจริงๆเฮ้ยเปลี่ยนจากวันทรงชัยเป็นวันทรงเจ้าได้ไหม
เขาเลิกทรงเจ้ากันแล้ว
กูไม่รู้กูอยากดู
นี่ดูของเรานี่ไทยไฟ ชกมา40 กว่าครั้ง
เป็นยังไง
ไม่เคยชนะคะแนน
ชนะน็อก
โดนนัดตลอด แต่ไฟเนี่ยจะน็อกมวยของเจ้ามาตัวมาเลย
มึงออกมาเลย
เปิดตัวนักมวยฝ่ายแดง
พระบิดา
กูไม่มีอะไรจะพูดแล้วออกมาเถอะ
มึง
ไอ้ไม่ใช่กูชกของเรา
นี่นักมวยหรือชาลีแชปปินมาเนี่ย
นักมวยเนี่ย
เดี๋ยวถีบไปนู่นเลย
ท่าทางตลกแต่ว่าน็อกคู่ต่อสู้มาเยอะแล้ว
เนี่ยเหรอกระจอกเว้ยเพราะฉะนั้น เดี๋ยวมึงเจอนักมวยฝ่ายกู
ใจเย็นไอ้หนู
เฮ้ยพร้อมแล้วออกมาเว้ย
ผู้ท้าชิงฝ่ายน้ำเงิน
ฝ่ายน้ำเงิน
ฝ่ายน้ำเงินใส่สีแดงวะ
นี่พี่เลี้ยงเราจะมาดูนักมวยของมันหน่อย
หน้าค้ำมาเลย
เฮ้ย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 
ใจ
ยังไม่ยกไปหา
เฮ้ย
นี่มึงจะไปทำอย่างนั้นเนี่ยแค่นี้เดี๋ยวมันตกใจเลยโห เดี๋ยวมันตกใจชกตายไม่ได้ชกเหรอใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้
สู้ๆนะ เข้ามุมก่อนเข้ามุมก่อน
ไอ้หนู นี่เอาไส้มาหรือเปล่าเนี่ย นักมวยเขาต่อยก่อนจะต่อยถึงเวลาต่อยถึงจะใส่พันยาง
เออ
ตอนนี้ยังไม่ต่อยเอาพันยางออกมาก่อนว้าย
นั่นฟันมันไม่ฟันยาง
ฟันจริงนี่หว่า
มันฟันเหยินอุ้ยฉันว่าอย่างนี้นะ
ฮะ
น็อกเดียวเท่านั้นเนี่ย
ฮะ
ชกเดียว
โอ้โห
มัดเดียวก็หล่นแล้ว
นี่ มันอาจจะตายกันได้นะ
เฮ้ย
พระองค์ท่าน
ทำไม
เอางี้ดีกว่าเรามาทำสัญญากันก่อนว่าการต่อสู้แบบกีฬาเนี่ยถ้าเกิดพลาดพลั้งถึงกับพิกลพิการหรือว่าเสียชีวิตไปเราจะไม่เอาผิดกัน
อย่าเลย แน่นอนมันมีกฎหมายรองรับอยู่แล้วมึงไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
การกีฬาต่อยกันตายครับไปฆ่าเลยไม่มีใครติดคุก
จริงนะ
เออ
ถ้าเกิดพิการไปเนี่ยไม่รับผิดชอบนะ
แน่นอน
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอายังไง
ในเมื่อมาแล้วก็อย่าให้มันเสียเวลาชกกันเลยดีกว่าเด็กมันยืนนานที่มันจะฝ่อนะครับ
ยังไง <laughs> ได้เลยพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
ไอ้น้อง ไปตามนักมวยมา
เอาไอ้นี่ไม่ใช่นักมวยเหรอ
เฮ้ยไอ้นี่พี่เลี้ยง เดี๋ยวถีบล่วงเวทีเลยชกมวยดิไม่มาเต้นก็เต้นมาเอา หน้าตามึงตลกว่ะ ที่หาย
เฮ้ยยังไงก็เบาไม้เบามือหน่อยดึงยกแรกไว้ก่อน นะดึงยกแรกอย่าเพิ่งไปน็อกยกแรกนะ
สู้นะ ใช่
ไว้น็อกยกสามก็พอ
ยกสาม
นักมวยของท่านอยู่ไหนอะ
อยู่นี่เว้ยมาแล้ว
สงสารมันสงสารมัน
ไหนนักมวยของท่าน
นั่นไง
โอ้ย เหี้ย
สงสารมันเอาไว้ยกสาม
เขาไม่ได้ให้รางวัลเขาไปเที่ยวโอ้โหกล้ามท้องมาเฮ้ยไอ้ก๊อฟ กูว่าถอนตัวเหอะ
โอ้ไอ้จิ๊บหาย
เฮ้ย
โอ้กระสุนโคกระสุน
กูว่ายกเลิกตอนนี้ยังทันนะ
เงี้ย
ถ้าต่อยไปเนี่ยเกิดพิการยุ่งเลยนะ
อือหือ
ถึงตายได้นะเฮ้ย
เงย
ถอนตัวตอนนี้ยังทันนะ
เงยจะบัดเถอะ
มึงแน่ใจนะ
เฮ้ย
เอา ได้ ในเมื่อทุกคน
ยกสามนะ
พร้อมแล้ว ขอเชิญนักมวย โอ้โห
พ่อเดี๋ยวสู้ได้ไหมเนี่ย
พี่เลี้ยงฝั่งโน้นอ่ะ
ทำไม
มีตังค์สัก100ไหม
เอาไปทำอะไร
ให้ไอ้เฮียนี่ตัดผมก่อน
นี่เป็นสไตล์นักมวยโก
เอาสไตล์นักมวยเหรอโอ้โหแสดงว่าฟิตหน้าดูนะกล้ามท้องเป็นมัดเลยนะ
ไม่ใช่กล้ามท้องเขายังไม่ได้ขี้
กูไม่ได้ขยงแทนนักมวยกูเหลือเกินเพราะฉะนั้นแล้วขอเชิญนักมวย มาเจอกันก่อนนี่มาสบตากันก่อนก่อนที่จะ ไหว้ครู
ไปสิ
ไปไหนไปไหนเดี๋ยวมานี่ไม่ทันแล้วไม่ใช่จะไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยมันหนักกิโลกูหนักกี่ขีด
กูบอกแล้วตอนนี้ถอนตัวไม่ทันแล้วพระองค์ท่านเล่นเดิมพันไปเยอะเอาเถอะนะมันอาจจะแข็งนอกอ่อนในก็ได้
มึงโทรเรียกรถพยาบาลด้วย
ไม่ต้องกลัว มึง
อย่ากลัวสิวะ
เราใช้แม่ไม้มวยไทย ขอเชิญนักมวยทั้งคู่ ไหว้ครูได้
ไหว้ครู เต็มที่นะ
ขณะนี้เราพาท่านมาพบกับคู่มวยชิงแชมป์นะครับ
ครับผม
ระหว่างฝ่ายแดงบัวขาวปอฝั่งมุก ฝ่ายน้ำเงินผู้ท้าชิงนั้นคือนิดหน่อยต่อยใช้นี่
โอ้โหกระเบียบเตรียมตัวหน้า
ถ่ายทอดสดทางช่องเฮดก็ดีไม่เฮดก็ดี ถ่ายทอดให้เห็นกับศิลปะการไหว้ครูของนักมวย
ไงดีวะ
ทั้งฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงิน
เฮ้ยสงสัยฝ่ายเราจะแย่ว่ะเงี้ย
เอานะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ฝ่ายเราได้เปรียบอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
ครับพ่อ
แค่รูปร่างมันก็ชนะอยู่แล้ว
เสียงแรงที่สัตว์หนุมาน จะได้เปรียบกันตรงนี้ละกู
กวนตีนซะด้วยฝ่ายแดง
สู้เขา ไม่ต้องกลัวสีแดงไม่ต้องกลัว
เฮ้ยเดี๋ยวหายใจไม่ออกออกก่อน
เฮ้ย ดีดี แบบนี้ดี
เดี๋ยวเฮ้ย ออกก่อน นักมวยกูหายใจไม่ออก
นักมวยพึงฝ่อแล้วมึงเชื่อกูดิ ฝ่ายน้ำเงินไหว้ครูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอ๋อยัง
ยิงสอนยิงสอนก่อนยิงสอน
ไงรับได้เว้ย
ไม่เป็นไรเอาใหม่
นี่ไงรับได้นี่หักเลย
เอาใหม่เอาใหม่
นี่เป็นไงรับ ยิงสวน
ตายแล้วเฮ้ย
เอ้า
ตายห่าไปเลย
โอ้โห โธ่
เหยียบน้ำกระสุนอีกแล้ว
หนังว่าสุดหนังว่าสุด
เรียบร้อย มันยิงมือไม่ตายแต่มันเหยียบหนามกระสุนตาย
เป็นไง สองรอบแล้ว
เคลียร์ด้วยเคลียร์ด้วย เคลียร์เวทีด้วย ติดรองเท้าติดรองเท้ามา
อ่ะ ขอเชิญคณะกรรมการ บอกกฎกติกา ของนักมวยด้วย
นักมวยทั้งคู่ อย่าชกต่ำกว่าเข็มขัด อย่าขัด
แอบซ่าจริง
หู กูชักมันใจนักมวยของกูเลยเฉยๆอย่ากัดหูอย่ากวนกันนะอย่าเล่นนอกกติกาขอตรวจก่อน กระจับ กระจับ กระจับแน่นแน่นเปล่ากระจับแน่นโอ้โหกระจับเหลวไว้ตอนนี้ ต่อยคราวหน้าแล้วเปลี่ยนกระจับได้นะจับเหลวแล้วอ่ะป้องกันความปลอดภัย
ใส่ฟันยางด้วย
ใส่พันยางก่อน อยู่ไหมเนี่ย ทำไมมันเล็กไปอ่ะ
อาจารย์ผม
ไม่ใช่เหรอเอาใส่ของนี่ไอ้หนูใส่พันยางด้วยกัน โอเค
พอดีเลย โอ้ย
ยกที่หนึ่งขอเชิญ
อ๋อนวดขาเหรอ
นวดขามึงอย่าคิดเยอะสิ
ไปต้องนวดขาสิบ้าจริงเชียวเลยเอาทำไมกระจับตรงแหมจริงเลยเชียว
ไปไหนแล้วคนบอกยกไปแล้วเหรอ คนบอกยกไปไหนแล้ววะ เอาโถ่เอ้ย
จะต่อยแทนเหรอลูก
เฮ้ย
เอา
โอ้ยพระเอกสกปรก
เริ่มยกที่หนึ่ง
ระฆังยกที่หนึ่งเริ่มได้นักมวยฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินจดจดจ้องจ้อง
เฮ้ย มาต่อยอะไรคนดู
มึงเชียร์อะไรไม่รู้เรื่องอู้เอาเอา
กูต่อสู้มึงอยู่นู่น
หมูเอ
จมูกบี้ไม่ต้องเชียร์
ระฆังยกหนึ่งเริ่มขึ้นเป็นสัญญาณว่านักมวยทั้งสองฝ่ายต้องเดินสู่เท้าหากัน
เอา สู้แล้ว
ฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินนั้นเป็นความหวังของคนทั้งชาติ
เอา เอา
ฝ่ายแดงทิ้งมาซ้าย
เฮ้ย
ทิ้งมาขวา ตีเข่า ตีศอก ไอ้แค่ฟาดหาง ยายชีฟาดหาง ไอ้เทนกวาดวัด
บ้าไงเนี่ย มึงคงไม่ปล่อยกันได้นี่
ป้าขี้อะไรจะเถนกวาดวัด มีเหรอ
ทิ้งหมัดซ้ายหมัดขวาที่หน้าคู่ต่อสู้ไม่ใช่ทิ้งหมัดลงพื้น ปอทอเริ่มยกที่หนึ่งเริ่ม
ระฆังจากกรรมการสัญญาณเริ่มขึ้น ฝ่ายแดงต่อยซ้าย ต่อยซ้ายต่อยขวา ซ้ายขวา
ใส่ผิดใส่ดวงผิด
คำเตือนเด็กอย่ามัน
โธ่นักมวยชกไม่ตรง
สวย ท่านกำลังชมถ่ายทอดสดการชกมวยชิงแชมป์
สู้เขาสีแดงเอา
ฝ่ายแดงนั่นคือบัวขาวต่อฝั่งมุก
เอานี่ที่สอนนะที่สอนมาเอานี่
ฝ่ายน้ำเงินนั่นคือนิดหน่อยต่อยใช้นี่
เอา เออ เข้าไปใกล้
การชกเป็นไปอย่างสูสีครับ
ไป
น้ำเงินต่อยซ้าย
ไอ้แหม
แดงปัดป้อง
เอา
แดงปัดป้อง
เอา
แดงปัดป้อง แดงปัดป้อง
เอา
แดงปัดป้องน้ำเงินต่อ
ไป
เข้ามุม
กรรมการจับแยกครับ
เข้ามุมก่อนเข้ามุม
ต้องเข้ามุมก่อนนะครับ
เข้ามุม
กรรมการถึงจะนับได้นะครับ
บายเข้ามุม มึงเข้ามุมไม่ได้เลย
กรรมการนี่คือเตือนครั้งแรกครับแจกใบเหลือง
โอ้โหใบเหลือง นี่มวยหรือฟุตบอลเนี่ยชิบหาย
นี่คือครั้งแรกกรรมการแจกใบเหลืองให้นะครับทำฟาวล์
นับท่านี้เขาเรียกพม่านับหนึ่งเป็นท่าประหารจะบานชีวิตแม่นวล
ไหวไหม ลุก เร็ว ลุก
โอ้นับช้า
อนง
ลุก
พ่อ
ถ้าศพในตาพม่าก็นับไม่ลง
ลุก
พม่ายืนงงปล่อยไม่หลุดจากมือ
ไอ้ชิบหายอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยไหวเปล่า
ลุก
นับดิ
ไหวนะไหวนะ ไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่นู้นไอ้ห่าดิ
ไป
ฝ่ายแดงนั้นโดนนับไปแล้วเป็นครั้งแรก
เอา ไป
เฮ้ยเหลือทีเดียวเหลือทีเดียว
ไป
ดูว่าน้ำเงินนั้นเป็นต่อจึงสื่อเท้าเข้าหา
ไป
ฝ่ายแดงพยายามตอบโต้ แต่ด้วยความเมาตอบโต้
เอา
ยังเมามาดูโอ้โหตอนนี้
โอ้
ฝ่ายน้ำเงินโดนหมัดเข้าไปแล้ว
ย
1 2 3 4 5กัน
นี่
โอ้ยลูกไหวไหวไหมเนี่ยไหวเปล่า
ทำไมนับไวจัง
ฮะ
ทำไมมึงนับไว้
เวลามีน้อยไหวไหมเนี่ยฮะไหวดูต่อเลยเป้ง
เอ้า ไปต่อดิไปต่อ
ทั้งสองฝ่ายต่างโดนนับไปคนละหนึ่งครั้ง
เอ้า
เกมเป็นไปอย่างสูสี
เอ้า
ฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายลุกหนักครับตอนนี้
เอ้า
ไปอย่างเดียวเลยต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา
เฮ้ย เอาดิ
ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา
หมดยกที่หนึ่ง หมดยกที่หนึ่ง
ระฆังหมดยกระฆังหมดยก
หมดยกที่หนึ่งหมดยกที่หนึ่ง
โอ้โหระฆังช่วยชีวิตฝ่ายแดงไว้ครับท่านผู้ชม
หมดยกที่หนึ่งเข้ามุมเข้ามุม พี่เลี้ยงให้น้ำพี่เลี้ยงให้น้ำใจเย็น
ช่วงนี้เป็นช่วงของพี่เลี้ยงทำการให้น้ำนักมวย
หมดยกที่หนึ่งแล้ว
ไปแล้วไอ้เหี้ย
อ้าว ให้น้ำนักมวยให้น้ำนักมวยหมดยกที่หนึ่งเฮ้ยมึงสอนนักมวยดิก็เสียเปรียบเลยเรามันเสียเปรียบแล้วเรา
ก็บอกแล้วบอกว่าที่สอนมาที่ซ้อมมาชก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 พอมันเผลอเนี่ยพอมันเผลอปุ๊บเราก็ยันมันไปดิตอนเนี้ย
มึงตั้งท่า
รูปร่างมันอ่ะเราต้องตั้งท่า
ไม่ต้องเล่นเสียง
พอตั้งท่าปุ๊บมันมาปุ๊บใช่ไหมมึงต่อยพอมึงต่อยปุ๊บมันอ้วนพอมันหันหลังปุ๊บมึงก็ถีบมันไป
ไม่ต้องเล่นเสียง
ถีบมึงถีบมันเลยรู้เปล่าแบบนี้เหมือนที่สอนมา
ให้เหมือนพี่เลี้ยงสอน
หิวน้ำใช่ไหม
ให้น้ำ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 
หิวน้ำใช่ไหม
พยายามไม่ถีบบอลยันไว้ยันไว้เพราะเราเสียเปรียบ
ดีขึ้นไหม ไม่ดีขึ้นเลยเหรอ ดีขึ้นไหมหายเหนื่อยไม่ดีไม่ดี ดีขึ้นไหม
เฮ้ย
มึงนี่แหมมึงไม่รู้เรื่องเลย
คนนั้นไป
มึงนั่งลงเลยเดี๋ยวมันได้ยินมึงนั่งลงเลย
นวดหน่อยนวดหน่อยเฮ้ย
ที่สอนน่ะที่สอนน่ะ
เสียงดังเดี๋ยวไม่ได้ยิน บอกให้รับไปเฮ้ย
มึงอย่าให้รู้พอมันเข้ามาใกล้ๆใช่ไหม
กระซิบว่าอย่าให้มันได้ยิน
พอ
เดี๋ยว
<laughs> เป็นอะไร
ไอ้เหี้ยไม่รู้จะเหม็นอันไหนก่อนเลย พี่หมายปากก็เหม็นกระบอกก็เหม็น
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ กูไม่มีกูผ่าแล้ว
ปากก็เหม็นจักรแล้ก็เหม็นเหรอมาโทษ
มันบอกจักอะไรก็เหม็น
พร้อมยัง
พร้อมเว้ย
ต่อไปเป็นยกที่สอง มวยไอ้ฮาไอ้มวย
เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย ไม่ใช่คู่ต่อสู้ อีหนูไปลูกอีหนูหลบลูกอีหนูหลบลูกเว้ย หลบลูกโอ้โหอีหนูเฮ้ย เป็นอะไร
เอ้า
เป็นอะไร
ใครสั่งขี้มูกอ่ะ
มึงก็สั่งไว้ตอนนี้โดนชกเมื่อกี้เนี่ย
พี่
เช็ดเช็ดเช็ด
พร้อมยัง
พร้อมต่อไป
ยกที่สอง
ยกสอง
ยกสอง
ระฆังยกที่สองเริ่มขึ้นได้
เอาอย่างที่สอนเอาอย่างที่สอน
เกมการแข่งขันเป็นไปอย่างสูสี
เอาละวงใน
ทั้งสองฝ่ายคลุกวงใน ต่างฝ่ายต่างไม่เพลียงพล้ำเอาแล้ว เอาแล้ว
ระวังตัว
น้ำเงินโต้
ระวังตัว
แดงตอบ น้ำเงินโต้ แดงตอบเอาแล้ว โอ้โห เอา น้ำเงินสับแดงโต้ สับ เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปัญญาอ่อนคู่เลยไปเน่ไปไม่ตะก้อต่อยมวยโอ้โหนี่ก็ปัญญาอ่อนยกที่สองแล้ว
พอมันเผลอมาแล้วมาแล้ว
ฝ่ายน้ำเงินสืบเท้าเข้าหา
พอมันเผลอพอมันเผลอ
น้ำเงินเตะขวาแดงเตะขวาโต้ตอนนี้กำลังดวลเพลงแข่งกัน
ใคร
ไอ้เหี้ยเตะจริงอ่ะ
ไม่มีไม่ห้ามฟ้องหาที่ฟ้องจริงเลยเร็ว
ดวลแข่งกันว่าแข้งขวาใครจะหนักกว่ากัน น้ำเงินต่อยขวา น้ำเงินฟันศอก ฝ่ายแดงดูเหมือนจะเสียเปรียบครับตอนนี้ น้ำเงินรวมหมัดเข้าใส่ แดงเตะก้านคอ ไม่ถึงเตะก้านคอไม่ถึง ย่อหน่อยย่อหน่อย
ที่สั่งให้ย่อเลย
ย่อถึงแล้วถึงยัง ถึงไหม
โอ้โห
โดนหลอกแล้ว
แตกขมุมก่อนขมุมขมุมแตก
ขมุม
โอ้โหแตกครับผม
ฝ่ายแดงเข้ามุมก่อนครับ
แตกครับแพทย์สนาม
แพทย์สนามครับขอเชิญแพทย์สนามก่อน
ไปสนามดู
ไม่แตก
ไม่แตกอะไรเห็นเต็มตาเนี่ย
เลือดไม่มี
มึงแตกใครรับรางวัลรับรางวัลรับรางวัลโอ้แอนเดอร์ซินจ่ายก่อนเลยนี่
แอนเดอร์ซิน
กราบขอบคุณนะครับ ถ้าแตกนะครับแอนซีเรียมจ่ายให้แผลละ500นะครับ
แอนเดอร์ซินไอแอนซิเลียมเกี่ยวเฮียอะไรด้วย
มึงจะมาเถียงทำไมกูเป็นกรรมการกูอยู่ใกล้เหตุการณ์ที่สุดมึงก็แตก
แตกที่ไหนไม่มีเลือด
ไม่มีเลือดเหรอ โอ้โห เลือดหยดเลยครับผมพี่เลี้ยงดูแลนักมวยด้วย
เย็บแผล
ห้ามเลือดก่อนห้ามเลือดก่อน
โอ้โหอาจจะเป็นภาพบาดเสียวนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการอันตรายต่อนักมวยเราต้องทำการเย็บแผล
หยุด โดนฟันศอกนะไม่ใช่โดนตะปูตำมาจะพาย
พ่อแม่กูสอนเวลาเลือดออกให้รองเท้าแตะตบเลือดจะหยุด
หาพี่
เลือดหยุดจริง
ไม่ใช่ตะปูตำมึงจะบ้าเลย
พักยกก่อนดีกว่าพักยกทำแผลก่อน
ระฆังหมดยก
เหลือยกเดียวนะ
ขอเชิญพี่เลี้ยงทั้งสองฝ่ายนะครับให้น้ำให้ท่านักมวย
ไม่ได้ทำอะไร
ยกต่อไปเป็นยกสุดท้าย ให้นักมวยต่อยกันให้เต็มที่รางวัลเดิมพันรออยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นแล้ว ยกสุดท้ายนะเฮ้ย จะเต็มที่นะอย่าให้มันเหลือ
224เลยใช้224 224ที่สอนมา224
224
เฮ้ยมันต้องสู้สิวะ
224ไม่ใช่ฟุตบอลไอ้บ้า โอ้
เอาเปียก
เอาสระผมอีกต่างหาก
สู้เลยเข้าใจไหมไต่ซ้ายไต่ขวาไม่ใช่นี่เข้าใจไหม
โอ้โหอ้าวดีมาก โอ้ไอ้ควาย มึงเนี่ยมึงอาบบ้านอาบน้ำที่บ้านมึงเนี่ยเอาทาแป้งไปนอนเลยลูกไปนอนเลยลูกกินนมนอนเลยเดี๋ยวจะพายบ้าไปแล้ว
เป็นไร
นี่ ต่อยมวยเหลือยกหนึ่ง แกยังไม่เลิกเลยเร็ว ใส่นวมให้เรียบร้อย เร็วเดี๋ยวพนักงานชูไปเฮ้ยกูขออยู่ตรงนี้กูขออยู่ข้างหน้า
และก่อนที่จะถึงยกที่
อย่าเบียดกูนะอย่าเบียด
เราขอเชิญมิสยูนิเวิร์สจากประเทศเวเนซุเอลา
โอ้ยประเทศนี้สวย
เอ้ยขอ
อ้าวไอสัตว์หายไปไหนกันหมดอ่ะ ทำไมไม่มารุมกูบ้างแล้วทำไมมึงหลับหน้าหลับตาแต่ไอหัวเขียวมันก็หลับไปเหรอ
ใครจะไปรุมมึงเนี่ยนี่มีกระโถนไหมเนี่ย
ทำไม
จะอ้วก
จะอ้วกไอสัตว์จะอ้วก
มึงยังหวังให้คนอื่นมองมึง ไปปล่อยแม่งตาย
ไปไกลไอ้เหี้ยแล้วตีด้วยเก้าอี้
กูยังไม่อยากมองใครจะมองเลยดูดิโอ้โห โอ้โอ้บาสัมโม อันนี้ไม่แตงโมนี่ส้มโอเลยนะ พร้อมยังนักมวยพร้อมแล้ว
แม่เสือใกล้คลอด
ยกที่สาม เฮ้ยใครมีวิชาอย่าแกล้งกันอย่าเอาหนังวัสุนมาโรย นักมวยกำลังจะยกที่สามเฮ้ยต่อยเต็มที่นะตอนนี้เราไปลองอยู่นะยกที่สามเริ่ม
สู้สู้เว้ย
สู้ฮะ
ไอ้ไม่ไหวแล้วเฮ้ยเอาหน่อยได้ออกอาวุธหน่อยได้เฮ้ยออกอาวุธหน่อยได้ ออกอาวุธหน่อยได้เฮ้ยอย่ายอมแพ้เขาอะไรอ่ะมีอะไร
เอ็ดแม่มึงดิ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย อาบน้ำกันไหมไป
อ้าว
เอาวีไปไหนอ่ะ เอาไอชิบหายรักกันซะแล้ว
พระองค์ท่านไม่ใช่มวยเราไม่เสียเปรียบแล้ว
หายกูจะอ้วก
ฆ่ามันฆ่ามันเอา
ดีแล้ว
ฆ่ามัน เอาหาทุกคนมาฆ่ามันฆ่ามันซะ
แม่
ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับผลงานการแสดงของเกศนพรัตน์ไม้หอม
แพ้ศัตรู ยสู้ไม่ได้
ทำใจดีๆไว้นะเพคะ
ไม่เชื่อคำของน้องชาย
ท่านพี่
เอ๋ยจึงพ่ายแพ้
โอ้ ท่านพี่ ช่วยน้องด้วย
ทหารบาดเจ็บกันหมดเลยเพคะ
กมลสิงห์ เป็นเพราะพี่ไม่เชื่อคำทำนายของเจ้า
แพ้มาเลยพระเจ้าค่ะ
ทหารต้องพามาล้มตาย บ้านเมืองต้องระส่ำระสาย บุญของพี่ไม่มีพอที่จะอยู่คู่กับสุนันทาได้ พี่ขอคืนสุนันทาพระคู่มั่นของเจ้า สู่มือเจ้า ใช้ชีวิตผัวเมียกันต่อไป ส่วนพี่ จะสละทางโลก เข้าสู่ทางธรรม เดินทางตามรอยเท้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า รักโลภโกรธหลง ข้าจะสละทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้
ฝากสุนันทาด้วย
บาท องค์คิดดีเลยพระเจ้าค่ะคงจะบวชเลยพระเจ้าค่ะ
น้องพี่ทั้งสอง
พระเจ้าค่ะ
จงอยู่กับกมลสิงห์ ดูแลบ้านเมืองต่างพระเนตรพระกัน มีโอกาสก็ไปเยี่ยมพี่บ้าง
รับด้วยเกล้า
พี่จะไปบวชอยู่ที่วัดลาดสิงห์
ดีใกล้หน่อย แม่อย่าลืมไปใส่บาตรด้วยนะ ผมชอบกินปลาเห็ดนะ
นพรัตน์มอบความรัก ก่อนจะจากขอฝากใจ ผู้ชมทั้งหญิงชาย ไกลไกล ท่านเมตตา ทุกท่านชาวสุพรรณบุรี วันพรุ่งนี้ท่านค่อยมา ขอบคุณเจ้าภาพจัดหา ไว้โอกาสหน้า มาพบกัน ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ๊จิตนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันพรุ่งนี้มีในช่วงกลางวันนะครับแล้วก็ในช่วงกลางคืนนะครับไม่มีธุระที่ไหนก็มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับวันนี้ขอทุกท่านกลับไปบ้านนอนหลับฝันดีโชคดีมีเงินใช้ราตรีสวัสดิ์ครับ